อันนี้ดอก กล้วยไม้ป่านะครับ กลิ่นเขาจะหอมมาก ออกตามช่อเนี่ยครับ
โมไม่จับ เอาแหละข้างล่าง
อ่าเนี่ย หอมนะเต้นะหอมมากเลยโอ้โห หอมได้ใจเลยอ่ะ มันหอมคล้ายๆหอมมะลิเนาะ
หอมเย็นๆอ่ะ
กลิ่น เออ กล้วยไม้ป่า
ปีออกหลายครั้งเนี่ย
กลิ่นคล้ายๆมะลิ หอมเย็นๆนี่ครับ เนี่ยลักษณะที่เขาออกตอนแรกเขาก็จะออกเป็นช่อ เป็นช่อ เป็นช่อเล็กๆตูมๆนะครับแล้วเขาก็จะบาน